ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมครับทิศพันธ์นะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาตามตัวเลขที่หลักกิโลครับและตามตัวเลขสรุปของอาจารย์อุ๊นะครับสรุปตัวเลขเลขเน้นๆที่หลักกิโลวันนี้นะครับว่าอาจารย์อุ๊จะได้ตัวไหนแล้วก็เลขมาวันนี้ล่าสุด โค้งสุดท้ายนะครับวันนี้อาจารย์อุ๊จะได้เลขตัวไหนเรามาดูกันแล้วก็สรุปเลขกับอาจารย์อุ๊ไปด้วยกันนะครับที่หลักกิโลงวดนี้เป็นงวดที่สิบหกแล้วนะครับหลักกิโล ให้โชคหลักกิโลวิญญาณเฮี้ยนหรือหลักกิโลที่หลายคนหลายท่านเคยได้ยินกันนะครับตามไปดู สรุป
ครับ เอฟ ซี ทรัพย์พญานาคครับ
ครับ
วันนี้จะสรุปตัวเลขของอาจารย์อุ๊ให้ติด เอฟ ซี ได้รับชมกันครับ
ครับงวดวันที่สิบหก
วันที่วันที่สิบหกพฤศจิกายพฤศจิกายนหกสี่ครับเป็นแนวทางครับ
เป็นแนวทางของอาจารย์อุ๊มัน
วิ่งหนึ่งครับ
เข้ามากี่งวดเลยอาจารย์อุ๊ที่
สิบห้างวดงวดนี้งวดที่สิบหกครับ
สิบห้างวด ที่สิบหกใช่ไหม
ครับ
โอ้โหงวดที่สิบหกแล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ อาจารย์อุ๊จะมาสรุปตัวเลขนะครับท่านใดที่รอเลขของอาจารย์อุ๊นะครับกำลังจะมาสรุปตัวเลขแล้วตอนนี้ครับ
ครับผม
อ่ะสรุปแบบไม่คุยเยอะเลยอ่ะ
ไม่อย่างรวดเร็วทันใจเลย
อ่ะสรุปแบบเน้นๆ
วิ่งหนึ่งก็หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
วิ่งเจ็ดก็เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปด สองเจ็ด เลขเบิ้ลก็หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดวันนี้มีเบิ้ลครับผมชอบเบิ้ลครับ
มีเบิ้ล ขอเบิ้ลใช่ไหม
ฟันธงเลยเบิ้ลแน่นอน
เบิ้ลแน่นอนเลย
ครับถ้าเบิ้ลก็หกหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดเบิ้ล
อืม
ถ้าใครมีทุนน้อยก็ซื้ออย่างนี้นะนี่ สามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้า
สามเจ็ดหก สองเจ็ดแปด หกหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดแค่ห้าตัวเองครับตัดให้แล้วตัดให้แล้วห้าตัว
ไปห้าตัวเอง โอ
ครับ
้
ตามนี้ซื้อแล้วกลับด้วยนะครับ
ซื้อแล้วกลับด้วย
เออบางคนก็ซื้อบางคนซื้อแล้วไม่กลับมาเสียดาย เออ
และส่วนใหญ่อาจารย์อุ๊ก็ซื้อไว้หมดแล้วนะครับเลข
ซื้อไว้หมดแล้วครับเป็นร้อยใบแล้วครับ
เป็นร้อยใบแล้ว
ครับ
อันนี้คือจะคือเชื่อเลยอาจารย์อุ๊ซื้อตลอดนะครับ
ซื้อตลอดครับ
ไม่ไม่ต้องโชว์เพราะอาจารย์อุ๊ซื้ออยู่แล้ว
ครับ อืม สวย
คือเน้นเน้นเน้นชอบที่สุดอาจารย์อุ๊ชอบตัวไหนเนี่ย
สวย นี่แหละคู่นี่แหละเบิ้ล
หมดเลยเบิ้ลใช่ไหม
ครับหมดเลยเบิ้ลเลยครับ
อ๋อ เพราะแล้วอาจารย์เล่าให้ฟังว่าเรื่องราวที่ผ่านมาหลักกิโลเนี่ยมันจะเข้าส่งด้วยอะไรด้วยนี่ เลขที่อาจารย์ชอบมันมีตรงกับเลขไหนบ้างครับ
ตรงก็มี เดี๋ยว มันก็มีนี่แหละเจ็ดหกนี่แหละ
เจ็ดหกเจ็ดศูนย์
ตัวนี้อาจจะอั้นเจ็ดห้า
เจ็ดห้าจะอัน
เจ็ดห้ากับหนึ่งก็อาจจะอั้น หนึ่งห้าอาจจะอั้น
ครับ
เออ ถ้าอั้นปุ๊บ ใส่ไปเลยหกหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเจ็ด
หกหนึ่งหนึ่ง สามเจ็ดเจ็ด
ครับ
อ๋อ
ใครดูถ้าออกเบิ้ลมาจริงๆก็ไม่รู้เบิ้ลตัวไหนแต่ผมชอบที่สุดตัวนี้ตัดไปแล้ว
เบิ้ลตัวไหน กลับไปแล้ว
ตัดตัดไปแล้วเออ หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด
ครับ
อาจารย์คิดว่าหมายเลขเบิ้ล
บ้านเล็กเบิ้ลแน่นอนครับ
เมื่อกี้นี้ อาจารย์ เกเข้าทรง
อาจารย์ก็ส่งให้ตัวนี้ครับ
โอ้อาจารย์เข้าทรงได้ตัวนี้
ครับ
แต่เลขก็น่าจะเบิ้ลได้เหมือนกันเนาะ
เพิ่มได้ครับ
ก็เบิ้ลได้อ๋อ
อืม เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งอันนี้ของอาอาจารย์โกยที่มาลงให้
เอออาจารย์โกยอาจารย์โกย
เอออาจารย์โกยที่ลงให้ตะกี้นี่
อาจารย์โกยโคกยาง
มาจากไอ้ไหโบราณ
อ๋ออาจารย์โกยจากไหโบราณขอขอดูหน่อยอาจารย์สรุปตัวเลขเลย
ครับครับ อาจารย์โกย
นะครับอันนี้ คือวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายที่เราจะมาสรุปเลขหลักกิโลกับอาจารย์อุ๊นะครับ
ครับ อาจารย์โกยไหโบราณ อันนี้มาจากสารคาม
โอ้เลขอะไรมาจากสารคามวะอาจารย์
ที่ก็มาถึงก็ไหว้แล้วก็
โอ้ไหว้แล้วก็ได้เลขอาจารย์
ได้เลขเลยครับ
โชว์โชว์ชัดๆหน่อยครับ
อืม
เลขอะไรบ้างครับ
ศูนย์ห้าเจ็ดกับห้าหนึ่งครับ
ศูนย์ห้าเจ็ดกับห้าหนึ่งนี่ก็เลขเลขสวยเหมือนกันนะน่าสนใจนะครับเลขตัว
ครับ อันนี้อาจารย์แมวให้สำคัญสามห้าแปดครับ
อาจารย์แมวสามห้าแปดห้วยทับทันนะครับอ่ะสรุปตัวเลขเลยนะครับอาจารย์อุ๊
ครับ ครับผม ตัวเลขเลยอ่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ไม่ทันแล้ว
นี่ก็ไม่ทันแล้วเอาวันนี้เลย
อ่ะสรุปตัวเลขของอาจารย์อุ๊เลยนะครับ
ครับ นี่อาจารย์โกยให้วันนี้ครับ
อาจารย์โกยให้วันนี้
สี่แปดหกกับสองเก้าครับ
สี่แปดหกสองเก้านะครับ
อาจารย์โกยไหโบราณครับ
อาจารย์โกยให้โบราณ
ครับผม
อาจารย์โกยที่เข้าฮานอยบ่อยๆ
เข้าฮานอยบ่อยๆวันนี้อาจจะเข้าฮานอยด้วยนี่ สี่แปดหกกับสองเก้าครับ
สี่แปดหกสองเก้า
ครับผม
โอ้
อืม
ครับก็ฮานอยใครชอบเล่นฮานอยก็มีโอกาสสูงนะครับ
ครับอาจารย์ครับเดินทางปลอดภัยนี่อาจารย์เดินทางปลอดภัยครับครับ
จ้า สาธุเด้ออาจารย์เด้อนะครับ
เดี๋ยววันหน้าเจอกันอาจารย์
ครับมีเลขอะไรบ้างอาจารย์นะสรุปเลยครับงวดนี้สรุป
สรุปแล้วครับ ตามนี้แหละครับ
ตามนี้นะครับ
ครับ
ก็ และหลักกิโลที่อาจารย์สรุปมาแล้วก็เหลือแค่ไม่กี่ตัว
ไม่กี่ตัวครับนี่เมื่อกี้มาเมื่อเช้ามาจากไอ้จอมพระ
อ่ะ อ่ะมาจากจอมพระลุยมาจากจอมพระ
ศาลเจ้าพ่อแสงโอ้ศาลเจ้าพ่อแสงเพชรหนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่เจ้าพ่อแสงเพชรหนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็ ใครอีกอะ
มาจากจอมพระก็หนึ่งหนึ่งสี่ชนกันกับหนึ่งหนึ่งเก้าครับ
หนึ่งหนึ่งสี่ชนกัน
มาแกมาสัมผัสแกเห็นเลย
ผมมาสปาที่หลักกิโลเห็นเลย
ครับหนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งหนึ่งเก้าครับ
หนึ่งหนึ่งเก้า
ครับผม
แต่สรุปแล้วหนึ่งมาเยอะมาก
หนึ่งมาเยอะมากผมวิ่งหนึ่งเลยให้วิ่งหนึ่งเลยวันนี้
ที่นี่ วิ่งหนึ่งให้วิ่งหนึ่งเลยเนาะ
ครับฟันหนึ่งเลย
เอาฟันหนึ่งแล้วพวกวิ่งหลักกิโลหนึ่งเยอะมากเลยนะฮะ
ครับผม
อ่า
นี่ของอะไรนะ
อะไรครับผม
ครับเออ
ขอซื้อตัวสักห้านาทีหน่อย
<laughs> โอเคนะครับ
อ่าสรุปตัวเลข
สรุปตัวเลขแล้วเนาะ
เออตัวเลขไอ้เมื่อกี้นี้อ่ะ
เมื่อกี้นี่สี่ศูนย์เจ็ดครับ
อ่ะ สี่เจ็ดอาจารย์ที่ชอบที่สุดก็คือ
อาจารย์อาจารย์ต๊อดครับ
อ่าที่อาจารย์จะให้สรุปแล้ว
สี่ศูนย์เจ็ดครับอาจารย์ต๊อด
สี่ศูนย์เจ็ดอาจารย์ต๊อดนะครับอ่ะ ผ่านครับอาจารย์ อาจารย์ต๊อดผ่านนะครับแล้วก็อาจารย์อุ๊เอ้ยอาจารย์อุ๊เลยดีกว่า
อาจารย์รู้เลยเนาะ
อาจารย์อุ๊เลยครับสรุปอีกรอบนึงนะครับก่อนจบแล้วอ่ะ โค้งสุดท้าย
อันนี้อาจารย์โกยครับเมื่อเช้านี่อาจารย์โกยที่ลงไอ้ ไหไหโบราณที่อยู่บ้านยางครับแกมาลงเมื่อเช้านี่แกไม่เคยออกมาครับออกพรรษาแกไม่เคยออกมา
ครั้งแรกที่ออกมา
ครับ
สี่สี่แปดหกกับสองเก้า
ที่แปดหกกับสองเก้าครับ
อ่า สรุปแล้วมาอาจารย์อุ๊เลยทีนี้เอา
อ่าอ่าถ่ายไว้เลยครับถ่ายไว้เลยแคปเลย
อาจารย์ อ่าเจอเลยครับตัวนี้
แคปมาเลยนะครับแคปมาเลย
แคปไปเลยครับอ่านะครับ มาสรุปเลขอาจารย์อุ๊เลยนะครับ
อาจารย์รู้เลยเนาะ
อาจารย์อุ๊เลยครับอ่ะ เพื่ออาจารย์อุ๊นี่ร่วมยอดมาแล้ว
รวมยอดมาแล้วที่คัดมาจริงๆเลย
คัดมาเจ๋งๆเหลือแค่นี้
งวดนี้ งวดนี้เป็นงวดที่สิบหกครับ
งวดนี้ที่เป็นงวดที่สิบหก
ครับนี่ของอาจารย์อุ๊ครับ
อ่ะของอาจารย์อุ๊แคปหน้าจอแคปเลยครับ
ครับเลยครับนี่
แคปได้แคปเลยนะครับแคปได้แคปเลยอาจารย์อุ๊ครับเนี่ย
งวดนี้ฟันธง
ฟันธง
คู่ครับ เน้นๆเลยหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดครับ
เน้นๆเลย เจ็ดเจ็ดนี่อาจารย์อุ๊ได้แค่นี้นะครับ
ครับงวดที่งวดนี้เป็นงวดที่สิบหกครับ
สิบหกแล้วนะครับงวดที่สิบหกเลขออกวันที่สิบหก
ครับที่ อืม
โอ้โหจะไปไหน
จะไปไหนเสีย
จะไปไหนเสียโอ้ยจะไปไหนได้สิ
ครับ จะไปไหนได้เออ
ไม่เสีย <laughs> อ่ะขอบคุณอาจารย์อุ๊มาครับลำลากันไปครับ
ครับครับ
สาธุสาธุครับอาจารย์อุ๊ครับผมสาธุครับผมสวัสดีครับผมครับผม
สาธุสาธุขอบคุณมากครับผมครับรวยๆทุกคนครับ ไป
มือนี้ได้ได้มือนี้
โอ้ เมื่อกี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนนิดนึงนะ
แต่ผมนั่นแหละ
เมื่อเมื่อโยสายครับพี่
ผมอยู่รัตนานี่แหละผมไปหาเพื่อนไปหาหมอลุกมากเลย
โอ้เห็นเขาเอาเลข
ครับ
เออนี่นี่เลขเลขเลขเพิ่นเลขอาจารย์อุ๊ก็สรุปเนี่ยพี่ดูนะฮะอาจารย์อุ๊สรุปให้อ่ะถ่ายรูปเอาเลยก็ได้เด้อ นะครับเลขอะไร
ที่ที่มือนี้นั่นนี่
ครับมือนี่นี่ที่เขาเข้าส่งมือนั้นนะครับ อาจารย์ อาจารย์โต๊ดนะครับ อาจารย์โต๊ดอาจารย์ นี่ครับอ่ะ
เขียนเขียนเขียน
เขียนไว้ก็ได้นะครับนี่ตัวเลขเด็ดๆยุสายพี่เคยมาไหมเนี่ยหัว
ผมมาเงินตอนนั้นผมมาพาพี่ชายไปหาหมอกับรถมามาพอเพิ่นเด็ดเหตุกันได้ ได้ถือสิบเป็นสิบบาท
เคยถูกอยู่อืม
ถือคือเที่ยวถือสิบบาท
ถูกครั้งเดียวสิบบาทอืมไม่
ครับผมบ่เคยเล่นเลข
ไม่เคยเล่นหลายไม่เคยเล่นเลขเลย
บ่บ่บ่
เล่นครั้งเดียวก็ถูกเลย
ครับ
<laughs> โอ้มาจากรัตนะ รัตนบุรีนะ อ่ะจดไว้
ตัวนี้มาจากคาตู้
มาจากถาตุ้มอืม
เอาข้าวบ่นี่
ครับก็ไปดู YouTube ช่องขุมทรัพย์พญานาคได้เด้อ
หึอยู่ช่องไหน
ขุมทรัพย์พญานาค YouTube ขุมทรัพย์พญานาคจ้ะ เนี่ยตัวเลขเพิ่นเข้าส่งบางนั้นนะครับ
ครับ
อ่ะเลขของอาจารย์อู้สรุปเลข
ฟังนี่ดินี่ดินี่ดิตัวนึงติ
ครับเลข <coughs> เลขที่เราสรุปเนาะ
ตัวนึงไหน
ครับ
ตัวนี้ได้แล้ว
ได้แล้วว่าเราจดให้แล้ววะ
ครับตัวนี้ได้แล้วถ่ายรูป
อ๋อถ่ายรูปไปแล้วนะครับ
ครับครับขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย
ครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
โอ้ยพอกันดี
ครับติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคก็จะเจอกันเลยครับผม
เขายังก่อน
ขุมทรัพย์พญานาค
คุณศัพท์พญานาค
ครับผม
ส่อง
ครับนี่คุณมาไม่ขาดสาย มาไม่ขาดสายเลยเนาะ มีโชคมีลาภบ่งวดที่ผ่านมาเนี่ย ได้อยู่บ่
มาก็ได้อยู่บ่หลายได้เก้าสิบบาท
ได้เก้าสิบบาท งวดนี้ก็สิเอาสักร้อยหนึ่งแล้วเนาะ
อันนี้สิเอาอยู่ตัวละร้อยหนึ่ง
ฟันดีบ่ครับเนี่ย
บ่ฝันเลยมาก็จุดธูปก็เสี่ยงทายก็มักเก้าห้าหนึ่ง
มักอะไรหยังเก้าห้าหนึ่ง
จ้าเพราะว่าจุดธูปได้
อืม อืมเก้าห้าหนึ่งเลยงามเนาะ จุดได้แล้วบ่นี่
จุดไปเที่ยวก่อนแล้วมาเที่ยวนึงแล้วมันก็เลิกจุด
อ๋อกำลังจุดอีก
จ้า
แต่มักก่อนแล้วเก้าห้าหนึ่ง
จ้ามักเก้าห้าหนึ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเก้าห้าหนึ่งเนาะ
นี่ยัง
โอ้จอมพระมาแป๊บเดียวมาเลย
บ่หันให้งูมันไป
สาธุสาธุ นี่ครับคุณผู้ชมนะครับ
มาเลยจอมพระแป๊บเดียว
ให้ชมเลขหลักกิโลนะครับ เพราะว่า
ยี่สิบกิโลเอง โอ้นี่อยู่อยู่จุดสามแยกใช่ไหม มาเลยมาเลย พระไม่ได้เอง
ครับด้านนี้ก็จะเป็นหนึ่งแปดกับสองเจ็ดนะครับ ด้านนี้หนึ่งแปดกับสองเจ็ดนะครับ คุณผู้ชม ด้านนี้ก็จะเป็นสองเจ็ดนะครับสองเจ็ด สองศูนย์เก้าเจ็ดนะครับสองศูนย์เก้าเจ็ดกับสองเจ็ดนะครับ อ่ะมาดูด้านนี้ นะครับมาด้านนี้หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกกับห้าศูนย์นะครับหนึ่งหกกับห้าศูนย์นะครับด้านนี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมนะครับใครที่ชอบเลขหลักกิโลก็จัดไป นะครับในส่วนของเลขเข้าส่งก็จะเป็นเอกอย่างหนึ่งนะครับ คนก็มาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม มาแบบไม่ขาดสายจริงๆนะครับมาเรื่อยๆ คุณยายอยู่ทางไหนเนาะ
อยู่สนมจ้ะ
อยู่สนมเนาะ
จ้ะ
เคยมานี่บ่
มาประจำ
มาประจำเนาะอืม
แต่ว่าบ่ค่อยได้ซื้อเลขหลายซื้อน้อยๆหากติดตามในเฟซจั่งซี้นะ
ซื้อน้อยๆอืม อ๋อขุมทรัพย์พญานาคได้เบิ่งแล้วเนาะ
บ่
อ๋อติดตามนี่เด้อขุมทรัพย์พญานาค ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อให้ทุกคนทุกท่านครับเฮงๆรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม